สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ MT Trader Channel ครับ โอเคครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับที่ 17 มกราเอ้ยพูดผิดครับ 17 กุมภานะครับ 2026 นะครับ วันตรุษจีนนั่นเองนะฮะก็ สำหรับใครที่ เชื้อสายจีนนะก็ยินดีด้วยนะครับที่ท่านได้แต๊ะเอียกันนะครับ ก็โอเค วันนี้เรามาเทรดกราฟ NASDAQ 100กันเหมือนเดิมนะก็นะครับตอนนี้เวลา9โมง26นาทีครับเวลานิวยอร์กนะเช่นเคยครับเราจะเทรดตอน9โมง30นาทีเวลานิวยอร์กนะครับวันนี้คาดการณ์ว่านะครับถ้าเกิดตรงเนี้ย reject ไม่ได้นะครับ แล้วเขาตั้งทรงใน low time frame ก็อาจจะร่วงลงไปเก็บ liquidity ก่อนได้นะครับ แต่ time frame ใหญ่อะก็เริ่มจะเป็นขาลง แต่ว่าอาจจะต้องเด้งขึ้นมานิดนึง เพราะว่านะครับเขาได้ในส่วนของ previous day low previous week low ไปนะครับ liquidity ก็อาจจะเด้งขึ้นไปได้นะ ผมคิดแบบนี้นะ ก็ต้องเฝ้าระวังถ้าจะ buy หรือจะ sell ต้องระวังเลยต้องดูkeyword ตรงนี้ให้ดีนะครับ ตอนนี้ยังติด FVG ตัวนี้อยู่นะครับ แล้วก็ติดinversion ตัวนี้นะครับ ก็ต้องดูว่าเขาทรงแบบไหนนะครับ ตลาดเปิดเดี๋ยวเรารู้เลยนะครับ มี FVG ตัวนี้นะครับ ถ้าขึ้นมา reject FVG ตัวนี้ร่วงไปก็น่าจะลงไปได้นะ ด้านล่างนะ FVG ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องรอดู นะครับ อีกหนึ่งทีนะครับ อีก3นาทีตลาดเปิดแล้ว นะครับ เหมือนจะอยากร่วงนะ แต่ต้องรอดูก่อนนะครับ ต้องรอดูครับนะ วันนี้ก็ เมื่อวานตลาดปิดนะครับ ไม่ได้เทรดวันศุกร์ก็ไปทำธุระมานะครับ ก็เลยไม่ได้เทรดด้วยนะเห็นไหมเหมือนจะอยากลงมาเก็บ liquidity ก่อนเลย นะครับถ้าจะขึ้นต่อได้ก็ต้องเคลียร์ liquidity ก่อนนะผมมองว่าวันนี้มันได้ทั้งสองหน้าแหละนะครับเราแค่ต้องดู setup ให้ดีนะครับถ้ามี sell เราก็ sell มี buy เราก็ buy นะครับแต่ตอนนี้เหมือน sell จะมาแล้วนะถ้าเกิดขึ้นไปนะครับเก็บ liquidity อะไรก็ได้นะครับแล้ว reject เนี้ยร่วงไปก็สวยนะน่าจะร่วงไปด้านล่างได้ นะครับแถวนี้ก่อน จุดแรก นะฮะ อีก 2 นาทีครับ ตลาดเปิดนะ นะครับ นะฮะนะครับนะครับ ต้องรอดูนะครับ มันค่อนข้างที่จะ ได้สองหน้าเลย จากที่ผมดู เห็นไหมเนี่ยถ้าไม่ reject แล้วไปเลยก็น่าจะขึ้นได้ แต่ถ้า reject นะก็ร่วง ต้องร่วงแค่นั้นเอง นะครับ ตรงนี้ก็มี liquidity เล็ก ๆ อยู่นิดนึงนะครับ อีก1นาทีครึ่งตลาดเปิดครับ มา อันนี้มา sweep liquidity reject fair value gap ยังอยู่ในโซนตรงนี้เป็น inversion ด้วย 15นาทีนะครับ เห็นไหมยังมีอาการอยู่นิดนึง ต้องรอดูอะนะครับ ไกลไหม พอสมควรนะ รอครับ เหมือนจะไม่ reject เลย นะครับ เนี่ยมันติดสองตัวเนี่ยเห็นไหม <laughs> ต้องรอดูนะ ต้องรอดู มาครับ1นาทีสุดท้ายครับ สมาธิครับ มาครับ 20 วิสุดท้ายฮะ เหมือนจะไม่ reject เลยนะ นี่เห็นไหม ต้องรอดูอะนะครับ มาฮะ เห็นไหมเหมือนจะไม่ reject เดี๋ยว ถ้าอย่างเงี้ย ต้องรอดูนะ ผมว่าล่วงได้แล้วอย่างงี้
Order filled.
ไปแล้วฮะ ไปเลยฮะ แอบเก็บ liquidity อยู่นะ ลงมาสิ โอ้โห แอบเก็บ liquidity อยู่นะ
Order filled.
ผมปิดไปฮะ260เหรียญพอละนะครับแอบเก็บ liquidity อยู่คือเป็นอย่างที่ผมบอกมาอาจจะเก็บ liquidity นี้ได้แล้วค่อยร่วงเนี่ยแล้วก็มาเก็บ liquidity ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหม ใกล้สุดผมก็เทรดลงมาให้เขาเก็บ นะครับใกล้ๆก็ปิดละพอละนะครับ โอ้โหวันนี้กวนๆนะครับเป็นไง เหมือนจะอยากเก็บ liquidity เนี่ยเก็บ1เก็บ2นะเก็บ2จะลากไปเก็บนะเนี่ยลากไปเก็บอีกนั่นไง โอ้โห โอเคนะครับวันนี้แล้วก็ถ้าลงอีกนี่คือ เดือดอะเก็บ liquidity เคลียร์ทิ้งเดือดเดือดเลยนะก็นะครับเดี๋ยวเราบอกแล้วกันว่าเรา sell ด้วย action ตึ๊ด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  ประมาณนี้ไหมนะครับเราปิดประมาณเนี้ยวันเนี้ย นะจริงๆมันไม่ได้ไอ้นี่มากมาย นะครับ เราปิดประมาณนี้มั้งใช่ไหม โอเค นะไม่ควรเกินตรงเนี้ยผมคิดว่า R 1ต่อ 1เลยวันนี้นะครับปิดแถวเนี้ย ไปละนะครับสรุป reject ได้นะ Reject fair value gap ตัวนี้ได้นะ แล้วก็ลงมาเก็บ liquidity แค่นี้จริงๆนะครับ ผมเก็บใกล้ไงวันนี้ เนี่ยผมเก็บใกล้ว่าตรงนี้มันมีมาได้นะครับ ผมเห็นแล้ว ราคามันก็ไปได้อยู่ นะครับ ก็เลยปิดออกไป โอเคนะครับ ก็เป็นตามที่คิดนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ผมบอกนักเรียนไปอยู่นะครับ นี่ วันนี้นะ ผมมองจากที่มองนะ ถ้ายืนเหนือ IFVG ตัวนี้ได้นะครับ ก็น่าจะขึ้นต่อได้นะครับ เพราะ liquidity ด้านบนค่อนข้างเยอะเนี่ย ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าผมตีไว้อีกด้านบนนะครับ วันนี้มาช้าเลยนะครับ ผมบอกตอน 2 3 ทุ่ม 20นะครับ แต่ว่า วันนี้มันกวนไหมอย่างที่ผมบอกตอนต้นคลิป ดูดิ เก็บ liquidity ไปมาเลยอะบนล่าง เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละนะครับ ความผันผวนวันนี้มันสูงมาก แต่ก็มันก็เหมือนจะ reject ตัวนี้ได้นะ แล้วก็ถ้าทำลายตัวนี้ได้ก็เป็น IFVG อีกตัวหนึ่งก็สวย แต่ว่าดูดิ เนี่ยจริงๆ liquidity ตรงนี้มีอีกเพียบเลย รออยู่นะครับ ก็ มันอย่างเงี้ยแหละ liquidity ด้านบนมันเยอะ แต่ว่าภาพรวมอ่ะมันเป็นขาลง ทีเนี้ยไอ้ขาขึ้นครั้งเนี้ยมันจะเป็นการขึ้นไปเก็บ liquidity ไงนะครับ ภาพมันก็เลยจะเป็นแบบเนี้ย เหมือนเราเทรดสวน จะบอกยังไงดี นะครับขาขึ้นเนี่ยเหมือนสวนๆขึ้นไปนิดนึงนะครับ ถ้าในมุมมองผมอ่ะ มันก็จะอย่างเงี้ยนะครับ เก็บบนเก็บล่าง แต่ก็เรา sell มาก็จบในตรงที่เราจะจบนะครับ ก็จบตรงที่เราจะจบเราจบประมาณนี้ใช่นะครับ เราจบประมาณนี้ นะครับ เนี่ยเราก็จบตรง liquidity ที่เราคิดไว้นะครับ ก็ที่ผมบอกว่าไม่ตรงนี้ตรงนี้ก็ตรงเนี้ยนะครับ ถ้าตรงนี้เก็บแล้วเด้งได้ บวกกับ reject อันนี้อีกก็โอกาสขึ้นไปไกลก็สูง นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ เดือดเดือด แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนดูก่อน นะครับ โอเคนะครับ ขึ้นจริงนะ เรียบร้อยแล้ว ก็เป็นอย่าง bias แหละนะครับ อย่างที่ผมส่งให้ดูจริง นะครับ โอเค นะครับ แป๊บหนึ่งนะ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ก็เป็นการเก็บ liquidity นะ คงไม่ได้เทรดหรอกครับนะครับไม้เดียวพอนะครับ กัดมา 9 นาทีแล้วพอแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะบอกนะว่าในทำไมวันนี้เราถึงกล้า sell ลงไป อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกิดนะครับ ถ้าเกิดว่านะครับ อ่ะเรามองก่อนเรามองภาพรวมนะครับมันเหมือนจะเป็นขาลงใช่ไหมอย่างที่ผมบอกมันเป็นขาลง แต่ทีเนี้ยมันก็โอกาสที่จะขึ้นก็มี เพราะว่ามัน sweep previous day low week low ไปนะครับ เก็บ liquidity ขาลงไปค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะมันก็น่าจะขึ้นได้นะครับ ในระยะหนึ่งอย่างที่ผมบอก แต่ว่าโดยรวมมันยังเป็นขาลงนะ มันอาจจะเนี้ยอาจจะเป็นขาที่ retracement ขึ้นไปหาพวก liquidity ด้านบนนะครับ แล้วถ้า reject ได้ก็ร่วงต่อนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยอนาคตเดี๋ยวเขามาทำลายแน่นอนผมคิดว่านะครับ เนี่ยดู นะ แต่สิ่งที่ผมเห็นน่ะนะครับผมที่ผมมองที่ผมบอกนักเรียนว่าทำไมผมถึงมองว่ามันยังขึ้นได้นะครับ คือนะครับถ้าเกิดตรงนี้มันมีการ sweep liquidity ที่ชัดเจนมากในมุมมองผม นะครับ แล้วก็เป็นการที่พยายามที่จะสร้างบล็อกคำสั่งขาขึ้นขึ้นไปนะครับ ทีนี้เราลงมาดูใน 15 นาทีบล็อกคำสั่งขาขึ้นมาครบหมดแล้วนะครับ Market Structure Shift นะสำหรับผมนะก็คือ shift อะนะครับ shift แล้วนะครับinversion fair value gap order block นะครับ มาครบแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้คือ shift อีก shift จุดหนึ่งแล้วด้วยเนี่ยถ้ายืนได้นะก็คือจบนะครับ ก็ liquidity ตรงเนี้ยก็ไม่ไกลนะครับที่จะมาได้ในมุมมองผมนะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เรามาดูกันต่อเรามาดูกันต่อนะครับ ในtime frame อันนี้ 15 นาทีนะ ที่ผมบอกนักเรียนว่า keyword เนี้ยมันคือ keyword สำคัญคือ มันเป็นอย่างเงี้ยนะครับแป๊บหนึ่ง เห็นไหมที่ผมบอก IFVG 15เนี่ยถ้ายืนเหนือได้เนี่ยก็ขึ้นได้ นะครับ เป็นไง reject ได้ไหมล่ะนะครับเรามาดูนะครับ แต่ทีเนี้ยผมมองในระยะนี้คือว่าสิ่งที่ผมเห็นว่าถ้ามันจะขึ้นนะครับ liquidity ตัวเนี้ย ผมว่ามันต้องเก็บ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าบล็อกคำสั่งขาลงอ่ะ มาเต็มเปี่ยมนะครับ มีทั้ง inversion fair value gap นะครับ มีทั้ง market structure shift นะครับ มีทั้ง fair value gap มี order block นะครับ CSD ครบ นะครับ ทีนี้ถ้าเกิด action แบบเนี้ยครบอย่างน้อยอ่ะถ้าจะกลับตัวขึ้นไปได้ ต้องเคลียร์หรือ sweep liquidity ทิ้ง ในมุมมองผมจุดที่ใกล้สุดคือตรงนี้ อย่างที่ผมบอกอ่ะมันมี 3 จุดนะครับ 1 2 3 นะครับ ผมบอกแล้วเป็นได้ทั้งขึ้นและลงก่อนที่ผมตลาดจะเปิดอ่ะมันมีโอกาสเก็บ liquidity สูงมาก ผมก็เลยบอกว่าถ้าเกิดนะครับตลาดเปิดนะครับขึ้นไปแล้ว reject fair value gap ตัวนี้ได้ 1 นาทีตัวนี้ได้ แล้วมีการ sweep liquidity ข้างบนอ่ะจะสวยมากเลย เพราะว่าถ้ามันเป็นแบบเนี้ยมันน่าจะลงไปตรงนี้ก่อนได้เลยที่ผมพูดลองไปกรอฟังนะ ถ้าผมจำไม่ผิดผมพูดไว้อยู่ว่าน่าจะลงมาแถวนี้ก่อนได้เลยนะครับทีนี้พอเราเห็นการ reject ชัดเจนอย่างนี้นะครับ5วิเนี่ยสวยเลย นะเรามาดู 5 วินะครับ 5 วิเป็นอย่างนี้เลย นะครับทีเนี้ย นะทีเนี้ย มัน reject เห็นไหม sweep เสร็จเกิดอะไรขึ้นครับ market structure shift ครับ order block ครับ CSD ครับ ครบนะ ตรงเนี้ย action ครบผม follow sell ไปแถวๆนี้แหละ นะครับแถวๆเนี้ยน่าจะแถวๆนี้มั้ง ผมจำได้นะแถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ย นะครับ ทีนี้ ทีนี้มันก็วิ่งขึ้นไปนิดนึงแหละครับแล้วมันก็ลงมานะครับ RR อยู่ที่ประมาณ1ต่อ1นะครับผมคิดว่าประมาณนี้นะครับวันนี้ไม่ได้สูงมากเพราะวันนี้ก็ผมหยุดเทรดไปหลายวันด้วยนะครับวันนี้ก็เอาเท่านี้ก่อน นะครับ ก็ประมาณนี้ใช้เวลาประมาณไม่นานนะ ประมาณสัก45วินะครับกำไรอยู่ที่260เหรียญนะครับวันนี้ ชิวๆไปนะครับ แล้วก็ วันวาเลนไทน์เสาร์ที่ผ่านมาก็ Happy Valentine นะครับแล้วก็ ตรุษจีนด้วยนะครับ ขอให้เที่ยวกันอย่างสนุกนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับออเดอร์เดียวเลยนะครับ45วิกำไร260เหรียญนะครับ แล้วทำไมถึงขึ้นได้นะเราลองมองนะที่ผมบอกว่าถ้ามัน reject อันนี้ fair value gap ใช่ไหม reject เสร็จปุ๊บ market structure shift ปึ้ง นะครับถ้าใครรอเข้า buy รอเข้าตอนที่เขาลงมาตรงนี้ก็ได้แล้ว reject ออกแล้ว buy แถวนี้ก็ได้หรือ buy แถวนี้ก็ได้นะครับ reject ออกชัดเจนอะจนสร้าง order block CSD ได้นะครับ fair value gap เนี่ยแล้วก็ buy ตรงนี้ก็ได้แล้วก็ buy ยาวเลยเห็นไหมเห็นไหมอันนี้คือได้เหมือนกันหรือนะครับ reject fair value gap 15 นาทีตรงนี้นะครับตอน market structure shift follow buy เลยแถวเนี้ยตึก นะครับแต่ก็ต้อง stop loss แถวนี้ นะครับ ก็ไม่ถึงอยู่ดีนะครับก็ไปเลยนะครับสักครู่ครับ <coughs> โอ้ย ประมาณนี้แล้วกันครับนะเดี๋ยวคลิปจะยาวนะตอนนี้คลิปก็ประมาณ13นาทีแล้วกันไม่อยากให้ยาวมากนะครับเนี่ยไปแล้ว liquidity ด้านบนเยอะเป็นไงถึงไหมล่ะถึงโซนผมแล้วเนี่ย <laughs> ถึงแล้วถ้าถามผมคือถึงยังคือถึงแล้วผมตีไว้เนี่ย fair value gap 4ชั่วโมงนะ ถึงว่าอาจจะไปถึงนี่แล้วก็เข้านี่นะครับ liquidity รอด้านบนเยอะจริงไหมอ่ะ เนี่ยทั้งแถบเลย นะครับ คมๆเช่นเคยครับวันนี้นะไม่ได้เทรดหลายวันแต่ก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็โอเคฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคอร์สเรียนระบบ ICT ถ้าท่านใดสนใจครับทักมาเลยนะครับที่ Facebook Fanpage นะครับลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปนะครับหรือทางต้นคลิป20วิแรกนะถ้าใครหาลิงก์ไม่เจอนะครับก็ลอง search ดูนะครับชื่อเพจอยู่ทางต้นคลิปเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับคอร์สมูลค่า 5,910 บาทเนี้ยนะครับ คอร์สนี่ใกล้จะคลอดเอานะครับประมาณสิ้นเดือนนี้นะครับหรือข้ามไปต้นเดือนวันที่1 2 3เนี่ยนะครับไม่เกินวันที่5มีนาหรือ6มีนาเนี่ยน่าจะเสร็จแล้วนะครับอีกไม่เกินสัก10วัน12อาทิตย์นะไม่เกินเนี้ยนะครับเสร็จแล้วใกล้แล้วนะครับสำหรับท่านที่อยาก pre-order นะครับ 5,990 นี้ถ้าท่านมาตอนนี้ท่านจะได้ไปเลยนะครับสิทธิพิเศษนะครับอัปเดตเนื้อหาให้ฟรีตลอดชีพครับปรึกษาฟรีตลอดชีพครับแล้วก็ได้กลุ่มอยู่กลุ่มพาเทรดที่ผมพาเรียนเทรดที่ผมเปิด bias ให้ดูเมื่อกี้เนี้ยได้อยู่เข้าไปเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม 5,990 บาทนะครับราคานี้ คุ้มแน่นอนนะครับเนื้อหานะครับที่เรียนนะมีประมาณ26 EP 27 EP นะครับรวม EP พิเศษแล้วนะครับเนื้อหาที่เรียนประมาณ20ชั่วโมงบวกๆนะครับ จำนวนเนื้อหา ถ้าตีเป็นหน้าเนี่ยประมาณ200ไปปลาย300หน้าบวกๆแน่นอนนะครับ ประมาณนี้นะครับเพราะมันยังไม่ complete ไงนะครับก็พูดคร่าวๆได้ประมาณนี้แต่ว่าถ้าท่านมาในตอนนี้นะผมอัปเดตเนื้อหาให้ฟรีนะครับตลอดชีพปรึกษาฟรีกับผมตลอดชีพอีกต่างหากนะคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับทั้งปรึกษาฟรีนะครับบางคนถามผมว่าทำไมคอร์ส คุ้มมากเลยนะครับ นักเรียนเรียนไปหลายคนประสบความสำเร็จกันหลายคนเลยทำไมราคาขายแค่นี้เองนะครับ บางที่นะครับ บางเจ้าขายเป็นหมื่นนะครับ เป็นหมื่นบางทีไม่สนใจนักเรียนด้วยนะครับ แต่ผมเนี่ยราคาแค่นี้นะครับ ผมสนใจนักเรียนขนาดนี้นะถ้าท่านไม่มาเป็นนักเรียนผมตอนนี้ ไม่รู้มาเป็นตอนไหนจะคุ้มกว่านี้อีกนะครับ นึกออกไหมนะครับ ในช่วงที่นักเรียนผมไม่ได้เป็นพันคนนะ นักเรียนผมยังหลักร้อยคน ผมก็ดูแลทั่วถึงนะครับ มาหลังจากนี้ไม่ใช่ว่าจะไม่ดูแลนะ แต่ก็ต้องตามคิวถูกไหมเพราะผมก็มีคนคนเดียว 1 สมอง 2 มือก็ต้องตามคิวตามลำดับไปนะครับ ประมาณนี้แล้วกันก็ ถ้าใครสนใจนะคอร์สเรียนระบบ ICT นะ จะสอนให้ท่านเข้าใจแบบผมเลยนะครับ ตั้งแต่ Basic to Advanced เลยนะครับ ตั้งแต่มือใหม่ยันมืออาชีพเลยนะครับ ก็ไม่ต้องใช้ indicator ในการเทรดครับ สอนให้เข้าใจนะ ICT เนี่ยจะสอนให้เข้าใจ logic นะครับตรรกะวิธีการคิดในแบบเจ้าตลาดนะครับ สอนให้เข้าใจอัลกอริทึมนะครับของ AI นะครับว่ากราฟมันเกิดแบบนี้มันจะต้องไปยังไงต่อ 1 2 3 4 วิธีการมองนะ ผมก็มองแบบตรงๆเลยเห็นไหมผมตีผมบอกอ่ะมาตรงนี้ได้ผมก็ปิดตรงนี้เลยนะครับ ผมพอใจ นะครับ ตอนแรกผมคิดว่าจะมาถึงตรงนี้หน่อยแต่ผมมองแล้วยึกยักผมก็เลยอ่ะตรงนี้อาจจะมีการ reject นะเพราะผมมองว่าตรงนี้มันก็ยังเป็น inversion fair value gap 15 นาที นะครับก็เนี่ยนี่คือวิธีการมองของผมนะครับถ้าเกิดเนี่ยอันเนี้ยเห็นไหมไปเจอมันก็จะไปถึงเลยไม่ได้มันติด fair value gap 4ชั่วโมงมั้งอ่ะเห็นไหมเนี่ยมันติดไง มันติดมันมีอาการไงนะครับอย่างที่ผมบอกอ่ะมันจะขึ้นเลยมันก็ยากหน่อยนะครับมันยังเป็นขาลงอยู่การขึ้นครั้งนี้ก็อาจจะเป็นการขึ้นมา retracement เห็นไหมเห็นไหมร่วงเลยผมเพิ่งพูดเมื่อกี้เนี่ย เพราะผมเห็นทรงไง order block CSD มาแล้วนะครับ inversion นี่ก็ เดี๋ยวจะมาแล้วนะครับ inversion มานี่ก็เสียวๆกันแล้ว inversion มา retest ได้ก็เหมือถึงนี่ด้วย หรือถึงนี่ด้วยนะครับinversion มาแล้วเรียบร้อยนะครับเนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ถ้าใคร สนใจนะครับคอร์สเรียนระบบ ICT ทักมาเลยนะ ไม่เรียนไม่เป็นไรนะ ทักมาถามก็ยังดีนะครับ ผมยินดีตอบทุกท่านเสมอ นะครับ ติด inversion ด้วยนะเนี่ย ติด inversion ด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ แต่เราไม่ได้เทรดแล้วล่ะ เรามีวินัยนะ ผมจะสอนนักเรียนเสมอให้มีวินัยกับตัวเองนะครับ ถ้าเราได้แล้วเราต้องรู้จักพอนะครับ เก็บ สถิติเก็บประสบการณ์ไปทีละวันทีละวันทีละวันไม่จำเป็นต้องรีบนะครับ เก็บไปเก็บไปเราเดินวันละก้าวเราเดิน 1 ปี เราก็ต้องมาไกลจากจุดเริ่มต้นมากแล้วถูกไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเดินวันละก้าวแต่เดินทุกวันนะ ดีกว่าเดินหน้าถอยหลังนะครับ ถูกไหมเราค่อยๆเดินไปเราได้เรากำลังใจเราใจฟูด้วยนะครับ เราไม่จะไม่เครียดเห็นไหม reject inversion ไหมร่วงไหมเป็นแบบที่ผมพูดไหม เรียบร้อยนะครับ ถ้าเมื่อกี้ผมเข้าตรงนี้ไปผมกำไรนะ เนี่ยกำไรแล้วต้อง600-700เลยเนี่ยระยะเนี้ยเนี่ยเห็นไหมผมบอกว่าถึงตรงนี้ปะล่ะ เนี่ย เห็นไหมถ้า reject ได้ถึงไหมผมพูดไว้เมื่อกี้เอง ถูกไหม ผมพูดเมื่อกี้มาแล้วเนี่ยถึงแล้วเนี่ยตรงเนี้ยถึงก่อนเลยนะครับ ถ้าตรงนี้แล้วยังยืนได้อีกนะ ก็ถึงตรงนี้ต่อ เห็นไหมครับ เป็นอย่างที่ผมพูดไว้ถ้าผม sell เนี่ยผมได้กำไรแล้วนะแต่ผมมีวินัยไงนะครับ แต่ถ้ายังไม่มีไม้เลยอ่ะตรงนี้ผมอาจจะเข้านะครับ มีการ sweep liquidity ไป reject ในส่วนของ high time frame key level นะครับ แล้วก็ร่วงนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงพอเท่านี้ครับนะครับคงไม่ได้เทรดแล้วนะครับ เช่นเคยครับนะครับ เรามา recap อีกหนึ่งครั้งวันนี้ที่ผมกล้า sell นะครับ เพราะผมมองว่าโอเค ใน time frame ใหญ่มันเป็นขาลงหมด 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงหรือ 1 วันนะครับ แล้วทีเนี้ยผมก็มองว่าจริงๆมันก็อยากจะขึ้นไปได้แหละ แต่ว่าต้องดูว่าตรงนี้มัน reject ได้เปล่า ถ้ามัน reject ได้มันก็จะขึ้นไปเก็บ liquidity ด้านบนได้ แต่มันจะเป็นแค่การเก็บ liquidity เพื่อที่จะลงต่ออย่างเป็นการ retracement และร่วงต่ออย่างที่ผมคิดไว้แค่นี้ ผมเลยมั่นใจในขา sell มากกว่า ทีนี้พอเรามาลงมาดูscope ของเราเลยนะครับ ถ้าใครอยากไปฟังชุดเต็มไปฟังตอนต้นคลิปนะ ทีนี้ตรงนี้ที่ผมบอกมันมี fair value gap ถ้าเกิดนะครับมา reject fair value gap ตัวนี้ได้นะ แล้วมันร่วงกลับมาได้นะ แล้วมันเป็นการ sweep liquidity ด้านบนได้ แล้วมันร่วงได้อย่างที่ผมบอกเมื่อต้นคลิปอะผมจะ sell แล้วทีนี้มันเป็นไหมล่ะ เป็นปุ๊บทีนี้ผมดูเลย 5 วิเกิดอะไรขึ้นนะครับ 5 วิก็เกิด order block CSD นะครับ sweep liquidity ครบนะครับMarket structure shift order block CSD เกิดขึ้นนะ แล้วก็มี volume gap มี inversion มีครบแหละนะครับ เราก็ follow sell เลยนะครับ เพราะเรามั่นใจนะครับว่าอย่างน้อยๆอ่ะ จริงๆผมปิดตรงนี้ก็ปิดได้เลย แต่ผมไม่ได้ปิดไงนะครับ ผมก็รออีกหน่อยนะครับ ก็ลงมาปิดตรงนี้กำไร 260 เหรียญนะครับ มันมี liquidity อยู่ตรงนี้ที่ผมชี้ไว้นะครับ ประมาณนี้ครับ ออเดอร์นี้นะครับ เช่นเคยครับ IT Concept ครับ by MT Trader ครับ เข้าปุ๊บกำไรปั๊บปิดปุ๊บนะครับ ออเดอร์นี้นะ ใช้เวลา 45 วิครับกำไร 260 เหรียญครับ ด้วยระบบ ICT ครับ by MT Trader ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ในการทำคลิปต่อไปนะ เห็นไหม ถึงตรงนี้ไหม เป็นอย่างที่ผมพูดไหมแม่นไหมอ่ะ แม่นไม่แม่น ผมพูดกันวิต่อวิเลยนะครับ ถ้า reject ได้ก็มาต่อได้เลยเนี่ย เนี่ยมาถึงแล้วเนี่ย liquidity ตรงเนี้ย ตรงนี้ก่อนเลยจุดหนึ่งผมเห็น liquidity ตรงนี้จุดหนึ่งผมเปิด5วิให้ดู เนี่ยตรงเนี้ยเพียบเลยจุดหนึ่งเห็นไหมเพียบเลยตึ๊บจุดหนึ่งตรงนี้จุดหนึ่งมาแล้วนะครับเห็นไหมโอเค อย่าลืมนะครับ ติดตามผมทั้ง 4 ช่องทางการติดตามนะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Facebook IG นะครับในอนาคตถ้ามีgift voucher ดีๆโปรโมชั่นดีๆ หรือเก็บความรู้ดีๆ จะเอามาแจกเฉพาะผู้ที่ติดตามแล้วทั้ง 4 ช่องทางนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไปติดตามเลยครับ ลิงก์การติดตามอยู่ทางด้านใต้คลิปนะครับหรือต้นคลิป 20 วิแรกนะครับ ติดตามมาเลยสี่ช่องทางในอนาคตนะ ถ้ามีอะไรดีๆ เอามาแจกเฉพาะผู้ติดตามเท่านั้นนะ มาติดตามทีหลังไม่ทันนะครับ เพราะฉะนั้นฝากสนับสนุนด้วยครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คลิปนี้ด้วยนะครับ หรือช่องผมด้วย เป็นกำลังใจต่อไปนะ1,000 sub และมุ่งสู่หมื่น sub แสน sub 1 ล้าน sub ไปด้วยกันครับ โอเคครับ คลิปนี้พอเท่านี้ดีกว่าครับผม 45 วิครับวันนี้กำไร 260 เหรียญครับ สวัสดีครับ